วันนี้วันที่ 12 มกรา พุทราพุทรา ฝนตก บักซีดา บักพริก บักพุทรา บักกะทัน หล่นเต็มพื้นเลย เอาไปกินเลี้ยงวัวนี่สุดยอดเลย จิ้มพริกเกลือ หล่นเต็มดินเลย เอากระสอบมาใส่ได้ถุงหนึ่ง ถุงปุ๋ยหนึ่งนะนี่ เปรี้ยวๆหวานๆ จิ้มพริกเกลือ สุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะนี่ พุทราพื้นบ้าน